สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station วันนี้เราจะมาทำการ เรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนกระถางกันนะครับต้นนี้เป็นต้นเทียนทะเลครับที่สร้างมาได้สักประมาณ 70-80% 70-80% ในความหมายของผมก็คือเริ่มมีรายละเอียดแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มฟอร์มไม้ยังไม่แน่นสมบูรณ์แบบ 100% นะครับต้นนี้เดิมเนี่ยอยู่ในกระถางนะครับซึ่งกระถางเนี่ยความรู้สึกของผมคือเล็กไปนิดนึงนะครับแคบนะฮะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุกระถางบิ่นไปนะครับนี้ผมได้กระถางใบใหม่มานะครับซึ่งขนาดใกล้เคียงกันแล้วก็มีความกว้างอย่างที่ผมต้องการนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนต้นนี้ลงในกระถางใหม่นะครับแล้วก็จะปรับ ต้นให้ตั้งขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับ ขั้นตอนแรก ก็เอาต้นนี้ออกก่อนนะครับ ต้น เทียนทะเลเอาออกจากกระถางเดิมก่อนครับซึ่งกระถางเดิมเนี่ยผมปลูกไว้ น่าจะได้ ประมาณ ปีเศษๆนะครับน่าจะได้ประมาณปีหนึ่ง เมื่อเอาขึ้นมาก็ปรากฏว่ารากฝอยดีนะครับ รากฝอยเดินดีมากนะครับอันนี้เป็นรากฝอยหมดเลยครับ ก็ ผมจะเอาดินเดิมออกบางส่วนนะครับซึ่งเทียนทะเลเนี่ย ช่วงที่เราเปลี่ยนดินหรืออะไรเนี่ยนะครับก็ไม่ควรเอา รากฝอยออกไปมากเกินไปนะครับต้องเก็บรากฝอยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็อาจจะปาดรากฝอยบางส่วนออกไปนะฮะสัก 30-40% นะครับ แล้วเราก็ เติมดินใหม่นะฮะ วัสดุปลูกที่ผมใช้เป็น ดินใบก้ามปูสูตร 2 ของผมนะครับที่มีใบก้ามปู ล้วนผสมกับหินภูเขาไฟ เพิ่มความโปร่งของดินลงไปนะครับซึ่งเทียนทะเลเนี่ย เป็นไม้ที่ชอบดินโปร่งๆนะครับ บอนไซทุกชนิดแหละครับชอบดินโปร่งหมดนะฮะแล้วก็ ดินโปร่งเนี่ยจะทำให้ ระบบรากฝอยเดินดีนะครับ อันนี้ก็ เยอะเลยนะฮะดินเดิมก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ สภาพ ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแล้วก็มีรากฝอยแตกมานะฮะ ดินยัง ยังอยู่ในลักษณะของ ใบก้ามปูยังย่อยสลายไม่หมดเลยนะครับก็ดินยังใหม่อยู่นะครับแต่ก็ ถือโอกาสเอาดินเก่าบางส่วนออกเลยนะฮะไหนๆเราจะเปลี่ยนกระถางแล้ว แล้วค่อยเติมดินใหม่ลงไปนะครับ ใช้หินภูเขาไฟ เบอร์ 2 รองก้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้ดิน สูตร 2 ลองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำเป็นวัสดุปลูกนะครับ เดิมทรงของต้นไม้นะครับจะอยู่แนวค่อนข้าง ตรงแบบนี้นะครับผมจะยก ด้านนี้ให้สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะต่ำลงหน่อยนึงให้ต้นไม้เอียงนิดนึงนะครับเพื่อปรับองศาของต้นไม้เล็กน้อยนะครับ กระถางใบนี้ค่อนข้างลึกนะครับจริงๆก็ จะรัดลวดก็ได้ไม่รัดลวดก็ได้แต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย ผมมักจะ รัดลวดไว้เสมอนะครับในช่วงที่เราปลูกใหม่นะฮะ เป็นการ ทำให้ต้นไม้ไม่ขยับนะฮะรากจะเดินได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ ต้นไม้เนี่ยมั่นคงนะฮะ พอต้นไม้มั่นคงไม่ขยับรากเขาก็จะเดินดีนะครับ เมื่อรากเดินดีเนี่ยต้นไม้ก็จะสมบูรณ์ตั้งตัวได้เร็วครับ โดยทั่วไปกระถางเซรามิกหรือกระถางเคลือบพวกนี้นะครับส่วนมากเรามักจะไว้ใส่ไม้ดอกนะฮะ ให้ดอกมี ตัดกับ สีของกระถางนะคราวนี้ ผมลองจะใช้กระถางเคลือบดูนะครับเพราะว่า สีสันเพิ่มสีสันในสวนนะครับแล้วก็ ขนาด กำลังดีกับต้นนี้พอดีด้วยนะครับซึ่งความกว้าง ความยาวเนี่ย เหมาะสมเลยนะครับแล้วก็กระถางเขาทรงค่อนข้างหนานะครับ ทรงค่อนข้างหนาจะใส่ไม้พวก ไม้คนโตๆไม้ซากไม้อะไรพวกนี้พอได้นะครับ ซึ่ง ดูแล้วเหมาะสมกับกระถาง ผมปรับ องศาของต้นไม้เล็กน้อยนิดเดียวนะครับทางด้านซ้ายของ ผู้ชมเนี่ยนะครับจะสูงกว่าด้าน ขวาเล็กน้อยนิดเดียวนะฮะ และหลังจากนั้นเมื่อปลูกเสร็จแล้ว ผมก็ตัดรากไปบางส่วนนะครับเทียนทะเล ถ้าเราไม่ตัดรากมากมายอะไรพวกนี้ออกแดดได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้ แน่นอนเลยชัวร์ๆเลยก็ รดน้ำให้ชุ่มๆรด B1 นะครับเหมือนทุกๆครั้งแล้วก็ไว้ในพื้นที่ลำไร นะหลังจากนั้นก็รอการ แตก ใบอ่อนนะครับพอสัญลักษณ์ของการปลีใบอ่อนขึ้นมาก็แสดงว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะรอดแล้วส่วนซากอันนี้นะครับผมจะยังไม่แกะนะครับแล้วก็ ผมจะปล่อยให้ผุตามธรรมชาติให้มีริ้วรอยตามธรรมชาติอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จะใช้ แปรงขัดนะครับให้ลวดลายพวกนี้ ขึ้นมาชัดเจนนะครับ แปรงทองเหลืองเนี่ยแหละครับ ให้ลายพวกนี้ขึ้นมาชัดเจนแล้วก็จะทาลามซัลเฟอร์หรือยาทาซาก นะครับรักษาซากแล้วก็จะทำให้ผิวซากเนี่ยออกสีขาวนวลๆนะครับ ซึ่ง เป็นการรักษาเนื้อไม้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่างๆในการทำบอนไซแบบ ง่ายๆนะครับซึ่งการทำบอนไซเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเข้าถึงได้ยากแต่ พอเราได้ลองลงมือทำหรือลองทำดูแล้วนะครับ ก็ มีทักษะมากขึ้นก็จะไม่รู้สึกว่ายากต่อไปครับ ท้ายคลิปครับ ส่วนมากคนเรามักจะมี ข้ออ้างข้อแก้ตัวที่จะไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะมากมายนะครับแม้แต่ตัวผมเองก็เช่นกันบางครั้งเรามักจะหาข้ออ้างเพื่อมาสนับสนุนเหตุผลที่เราจะไม่ทำอะไรจริงๆแล้วข้ออ้างข้อแก้ตัวต่างๆนะครับถ้าเรามาทำเป็นข้อแก้ไขและเราแก้ไขพฤติกรรมเรา เรามาเปลี่ยนความคิดเราและทำลงมือทำผมว่า มันเป็นการแก้ไขที่ถูกทางนะครับแล้วข้ออ้างข้อแก้ตัวมันจะค่อยๆน้อยลงไปครับที่ผมพูดนี่ผมเตือนตัวผมเองด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station